มาอีกที่หนึ่งเรื่องใหญ่ครับท่านผู้ชมฮะเราเคยนำเสนอประเด็นนี้ แล้วก็มันเป็นปัญหาที่คาราคาซังกันมาเป็นสิบสิบปีเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะคือกรณีเรื่องที่ดินของวัดเนี่ยไปทับซ้อนกับที่ของรัฐ หรือว่าไปทับซ้อนที่ชุมชน ล่าสุดท่านผู้ชมฮะที่กาญจนบุรีมีประเด็นนะฮะเพราะว่าที่ดินกว่า แปดหมื่น ไร่ แปดหมื่น ไร่นะฮะและวัดอีกกว่า สิบ กว่าวัดเนี่ยถูกประกาศทับซ้อนโดยกรมอุทยาน คือไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะที่กาญจนบุรี คือหลายจังหวัดทั่วประเทศก็มีลักษณะแบบนี้เลยเพราะว่าวัดเขาก่อตั้งมานาน ก่อนที่แบบพื้นที่ราชการเขาจะมาประกาศว่าเป็นของป่าไม้เป็นของอุทยานอย่างเงี้ยนะฮะนี่แล้วพอมาประกาศแบบเนี้ยทำเอาคณะสงฆ์และชาวบ้านเดือดร้อนไปตามๆกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆรัฐบาลมีคณะหนึ่งที่เขาจะมาแก้ปัญหารับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันเนี่ยนะฮะดรนิยมเวชกามาผู้ช่วยรัฐมนตรี ท่านก็ไม่รอช้าลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาและทางออกนะครับ ปัญหาเนี่ยคือเราฟังก็อาจจะเฉยๆแต่ถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่นะมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะฮะดรนิยมท่านบอกว่าตอนนี้มีวัดแล้วก็ที่พักสงฆ์ทั่วประเทศหมื่นกว่าแห่งนะ หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบห้า แห่งที่ขอใช้ที่ดินรัฐแต่ยังไม่ได้รับอนุญาต ยังมีอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสอง แห่งที่ยังไม่ได้ยื่นเรื่องเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ปัญหายืดเยื้อมานานแบบนี้รัฐบาลเขาเลยตั้งคณะทำงาน สี่ ชุด ให้เวลา หกสิบ วันไปศึกษาแล้วก็ไปเคลียร์ให้จบนะครับท่านผู้ชมแต่ที่พีคครับทุกท่านนะคดีบ้านสามหลังเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ว่ากันว่าเป็นของนักการเมืองคนหนึ่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการขีดเส้นแบ่งเขตใหม่ของกรมอุทยานจนวัดต้องยุบชาวบ้านต้องย้ายนะครับงานนี้ครับพันเอกพิเศษสุรินทร์จันเพียรนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีท่านออกมาบอกนะครับว่าแบ่งเขตแบบไม่ชอบครับอยากให้รัฐบาลเนี่ยลงมาดูให้ชัดๆเลยว่าถูกต้องตามกฎหมายจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกระแสเป็นดราม่าที่ต้องจับตาต่อไปว่าสุดท้ายแล้วปัญหาที่ดินวัดและที่พักสงฆ์เนี่ยจะคลี่คลายได้ยังไงหรือว่าจะกลายเป็นประเด็นคาราคาซังต่อไปอีกนะครับรอติดตามเลยเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะนำเสนอต่อนะครับ